สวัสดีครับฮ้อยยามหำต่งคือเก่าครับ ผมจะพามาพี่น้องมาเบิ่งควายสาวท้องแรกครับผม ควายสาวท้องแรกนี่ครับ หน้าตาสะสวย หน้าเขาดีกระบาลดีนะครับผม ฟันคู่แรกนะครับ ฟันคู่แรก นี่ครับ เบิ่งอัตลักษณ์เพิ่น คออ่องถุงน่องขาวกำไลสีข้าง ขวนหนากระจับดีนะครับผม คอ คอหนาหนา ลำตัวลำคิงดีๆท้ายบึ้มบึ้ม หางพวง หางพวงนมครบสี่เต้าว่าขาดว่าเกินเด้อพี่น้องเด้อประกันนม ประกันหางดอก ก็มีแซมเป็นธรรมดาเนาะ มันเล็บเพิ่น ดูเล็บนะครับ ดูเล็บเบิ่งผิวพรรณเบิ่ง ขนเพิ่น เบิ่งหาง หางก็มีแซมจักหน้อยนี่ครับ คันดำไหลก็เป็นตาย่านเนาะ ซุมือนี่ ควายตัวนี้สูงร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบสี่ร้อยสิบห้านะครับ ท้องสี่เดือน ผสมจริงมาครับกับ เจ้าใหญ่ เจ้าใหญ่นี่เป็น เจ้าใหญ่นี่เป็นลูกของเสี่ยเบิ่มพันล้านนะครับเนาะ ท้องสี่เดือนมีใบให้นะครับ แต่ว่าบ่มีหลอดเพราะว่าเพิ่นโคมจริงมาผสมตัวมานะครับเนาะ ไว้ตัวนี้เปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท เบอร์โทรศูนย์แปดแปดห้าสามเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ด ศูนย์แปดแปดห้าสามเจ็ดสี่ห้าเจ็ดเอา ลองโทรมาสอบถามบ้างเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาสุดท้ายนี้ครับผมก็ขอลานะครับ สวัสดีครับผม